เฮ้ยปลาไหนปะ โตเนาะแล้วก็ ปลาดุกตัวนึงปลาเค็งตัวนึง ทักทายสบายดีทุกคนมื้อนี้สมีก็อยู่ให้อยู่หน้าคือเก้าพี่น้อง มื้อนี้เฮากับสิพาทุกคนไปตึกแฮอยู่หัวโซกทุกคน ตอนนี้สมีกำลังแบะแหไปตึกไปตึกป่านะทุกคนนะ หัวโซกก็คือเป็นห้องน้ำที่พอเฮาเป้งน้ำจากพายลงห้วยทุกคนแต่ว่าดินมันเซาะจืดแล้วก็น้ำโตนตกลงมันก็เลยอันเป็นหัวโซกเลิกลงเลิกลงทุกคนเนาะ ตอนนี้มันก็ มีน้ำอยู่ในห้างแล้วก็มีปลาทุกคนเดียวเขาสิไปตึกลอกมันดิไปทึกบ่นะ หลังจากที่ตึกเตวโชคยาแล้วเขาก็สิมาตึกอยู่หนองเนาะ อยู่พูละทุนเลยเนาะอยู่ทางแคมห้วยพุ่นละนะอยู่เจน่าแคมห้วยพุ่นละมื้อนี้กะ ทีมงานสองคนกับเอ้ยพังคือเก้าเอ้ยพังเขาอยู่พุ่นเนาะอยู่ แคมพายพุ่นนะ มื้อนี้สมีสีมานบ่เนาะทุกคนเดี๋ยวไปติดตามครับชมเบิ่งพร้อมเดียวนะทุกคนนะ
น้ำเป็นตากินแห้งอะไรเฮ้ย
อันนี้ทำโชคย่ำตูก้นมันตูก็ไม่กินพี่ได้ตักนะ น้ำบ่ออกเรื่อยๆด้วย น้ำตัวตัวอันนี้คือกระจกกินแล้วกลางๆมาเอา น้ำจะมันจะตีกันทำไมเอ่ย
นี่ คือค่าข้อ
โอ้ยหวานแห มันห้องนอนที่บ้านนี้เลย มันดูมันดู เราอยู่ในคำเชียงปลานะได้อันนี้บ้านเด้ ปุ๊บโมเดล นี่ ได้ปลานะปลาปะเฮ้ยปลาไหนปะ
จัก เชื่อแล้วบอลเชื่อเอออู้ เบิ้ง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  อยู่เห็นนี่ถามหาบอลเชอร์ อาการกะ
ปลานะมีนะมึงฟังซึ้ง ปลาไม่อยากได้มันมีมันมีจักเนาะ ไปเพิ่มไปพุ่นเนาะ รอบนี้โอเค มุน สวยสวย รอบสองก็ได้ตัวหนึ่งทุกคน
เนี่ยปลาเค็งน้อย
แต่ว่าได้ปลาเข็งน้อยเนาะ
ปลาเปล่าวะ
ปลาในนี่ ลืมถือคู่มันเนาะ
อะ มันคือปลา ปลาป้า
เออปลาป้า จักปลากูจะลืมซื้อนี่จัก ตอนแรกว่าห้องเดียวมึง มึงให้นมเยอะ ไปดูได้รอบนี้ นั่นปลาดุก
น้อย
อยู่
โอเค
เอาบ่ ปากคออย่างนี้อย่างที่ตัวเนาะมันเอาได้เลยแหละเอาดึง โอ้ย ลำบากลำบากทางกับพี่น้องเอ้ย โอ้ยเกือบมืน บัดนี้ก็เดี๋ยวเฮาสิพาเดี๋ยวไปตึกอยู่หนองสะทุกคนตุกอยู่โซกินี่ได้ปลา ปลาปลาปลาสองตัวเนาะแล้วก็ ปลาดุกตัวหนึงปลาเค็งตัวหนึง ปลาทุกคน เดี๋ยวเดี๋ยวซื้อ นอนใจเนาะ จังได
แต่ว่าได้หลายตัวอยู่นะ นี่
งามไปเลย ว่านเป็นเงาเป็นเงาเลยเนาะ อย่างนี้ได้หมดละ นี่ จัดหนักจัดเต็มพี่น้องรอบนี้เบิ้ง อ่ะมาได้คือ นี่ คน ไม่ธรรมดาเด้อ ต้องเด้อเว้ย ช้าจัง ไม่ได้จื้อเลยอ่ะ รอบนี้ แล้วแน่นอนได้แน่นอน นะฮะ โทษทำไมขึ้นมาแต่งนะเฮ้ย โอ้ยไม่ง่ายฮะ เอามือนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกระดองลงน้ำเลยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย จับไม่ได้จักตูนเลย เห็นไหม โยเดียวยี่ฉลามบุ เสียงปลาอยู่แต่ฉลามนะ เบิ่งท่าที่กันแก้
นั่นได้ตัวเดียวเห็นบอก เอาผ้าต้องลงน้ำเปียกเลย
ค่ะไหม
ข้างนี้นี่คือปลาไม่เยอะ นี่นี่นี่
ไม่ได้ท่าเด็ดให้การเก็บกุ้ง ได้จักบอลแหละ
ได้หลายอยู่ดิ ไปเฮ้ยแบบนี้เฮ้ย
เลยเลย
อะไรอันนี้มันแซ่บนะคุณลูก
<laughs>
โอ้ยนอนอยู่บ่นอ ไม่ได้ยินเลย
ใช่เลย มันมีออแต่ฉลามช้ำ <laughs> เนาะยังอยู่ตัวเนอร์อยู่ ต้องเหอะไม่เห็นแน่ๆ
กินข้าวตัวบักยืนเลย
มีเปล่า
นี่ได้ปลาจักตัวเนาะ ได้แต่ปลากระเดือดคือเก่า ถ้ามันนี่มีปลาแนวอื่นเบิ่งกันเนาะ
มีแต่ อุ้ย ไม่ เกิด ชิเลอร์ละมานั่น
ไม่เนี่ย
นี่
เออ
มียานแต่ไม่ยอมเพราะมันจับ
จอยแวบ
จอยแวบ
ตอนนี้เป็นลุงควาง ขนาดสูงต่ำต่ำโตโตโตพระเจ้านะ
อันควางแฮนะบ่
เอาเลิกลายกันเข้ากับ กว้างกันเถอะ
ชันลาย
จัดลายมา
อ๋อ อันอันอันแต่งเห็นควางอะชันๆนะ จำพ่อมันยังมือพื้อเลยแถมยังมีจับมีจองอีก กว้างไปแล้วก็หมดเลย
แล้วก็โยนแล้วก็ป้าไปเลยกับมันกับมันกับไรมันกับเล่มเดียวไปเลย
ไหนเปล่า อืม ฮะ
เนี่ยแต่มันจะ
เอาแล้ว แนวจะได้ไม่ได้
ทุกคนผลงานของมื้อนี้ ได้หลายเติบเนาะ มื้อแรกสิก้อยกินแซ่บๆทุกคน หลายก็หลายก็มื้อนั้นนะมื้อนี้นะ ล้างก็ โธ่ อืม งามละ มื้อนี้ก็ผลงานเราก็ถือว่าโอเคอยู่ทุกคนเนาะวันนี้เราก็ ค้ำแล้วทุกคนสิไปผูกงูผูกควายเก็บมือเนาะ เลยพังเราก็ย่างมือท่า เป็นไรควายมาพูดทุกคน ควายเราก็กินหญ้าอยู่พี่ แรงแรงแรง ควายแล้วแล้ว นี่ก็เมื่อทุกคนเอ้ยค้ำแล้วนะทุกคนนะ